สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pantila permpool เป็นตัวแทนจากกลุ่ม 2 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโรคลูคีเมีย หรือว่าโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นเองค่ะ โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าลูคีเมีย เป็นเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นบริเวณไขกระดูก เกิดจากการที่มีตัวอ่อนของเซลล์เม็ดเลือดขาวเติบโตมากผิดปกติโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
การแบ่งตัวไม่หยุดของเซลล์เหล่านี้ได้ไปรบกวนการสร้างเม็ดเลือดปกติชนิดอื่นของไขกระดูก ทำให้เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวปกติ และเกล็ดเลือดลดลง ส่งผลให้ผู้ป่วยมีภาวะโลหิตจาง มีเลือดออกผิดปกติ มีจ้ำเลือดตามร่างกาย ติดเชื้อง่าย นอกจากนี้ เซลล์มะเร็งยังสามารถไปสะสมตามอวัยวะอื่น ๆ เช่น ตับ ม้าม ต่อมน้ำเหลือง ทำให้ผู้ป่วยมีต่อมน้ำเหลือง ตับ ม้ามโต
ชนิดของมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาวสามารถแบ่งได้หลายแบบ ได้แก่ แบ่งตามระยะการเกิดโรค และแบ่งตามชนิดของเซลล์มะเร็ง แบ่งตามระยะเวลาเกิด 1. มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดฉับพลัน คือการที่เซลล์ตัวอ่อนของเม็ดเลือดขาวแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว อาการของโรคเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง ผู้ป่วยจึงจำเป็นได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที 2. มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง คือการที่เซลล์เม็ดเลือดขาวผลิตออกมามากเกินไป ทำให้ผู้ป่วยมีเม็ดเลือดขาวมากกว่าปกติ เนื่องจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ ผู้ป่วยอาจไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลยเป็นเวลานับปี แต่สามารถตรวจพบได้จากการตรวจเลือด
แบ่งตามชนิดของเซลล์มะเร็ง 1. มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดอีโลจีนัส เป็นชนิดมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ ไมอิโลอิดเติบโตผิดปกติ 2. มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟซิติก เป็นชนิดของมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ในสาย ลิมโฟ
การรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว วิธีการรักษา ข้อที่ 1 การรักษาด้วยเคมีบำบัด ข้อที่ 2 การรักษาแบบจำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง และการรักษาวิธีสุดท้าย คือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด หรือการปลูกถ่ายไขกระดูก
และพวกเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยค่ะ วันนี้กลุ่ม 2 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ